ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย การบรรยายบทธรรมะ ในลักษณะของปทานุกรมเพื่อการปฏิบัติธรรม ได้ดำเนินมา โดยลำดับ ในลักษณะตามลำดับอักษร ดังนั้นท่านไม่ต้องมีความประหลาดใจ ที่เดี๋ยวก็มาถึงคำนั้นเดี๋ยวก็มาถึงคำนี้ในลักษณะวนไปวนมาก็มี พบว่าไปตามลำดับตัวอักษร ในวันนี้ก็ มาถึงคำว่า กรรมศรัทธา ก็รอรอมอสอคอรอไม่เห็นอากาศทอทหารทอทงสระอาอ่านว่ากรรมศรัทธา ที่มาของคำคำนี้มาในพวกศรัทธาสี่ คือกรรมศรัทธาเชื่อกรรม วิปากศรัทธาเชื่อผลกรรม กรรมัสกตาศรัทธาเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตัวแล้วก็ตถาคตโพธิศรัทธา มีความเชื่อ ในการตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้ากรรมศรัทธามาเป็นคำแรก ในสิ่งที่เรียกว่าศรัทธาสี่ประการนั้น ตามตัวพยัญชนะก็แปลว่าความเชื่อในกรรม แต่เมื่อกล่าวโดยอรรถะคือโดยความหมาย แล้วก็ย่อมจะอธิบายได้ อย่างน้อยเป็นสองประการด้วยกันคือโดยภาษาศีลธรรม และภาษาปรมัตถธรรม ในภาษาศีลธรรม จะมีความเชื่อ ตามบทบาลี ที่มีอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีทั่วๆไป ว่ากัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทเป็นต้น กัมมัสสโกมหิแปลว่าเรามีกรรมเป็นของตัวกัมมทายาโทมีกรรมเป็นทายาท กัมมโยนิมีกรรมเป็นกำเนิดกัมมพันธุมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโนมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาเราก็ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิจักเป็นผู้ ได้รับผลแห่งกรรมนั้น หรืออีกในหนึ่งว่ากัมมังสเตวิภัชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นต่างๆกัน ยติทางหีนปณีตตายะ คือความเป็น สัตว์ที่ประณีตบ้าง เลวทรามบ้าง มีความเชื่อกรรมอย่างศีลธรรมอย่างนี้เป็นภาษาศีลธรรม คือ ถือว่ามีตัวบุคคลแล้วก็ผู้ทำกรรมผู้รับผลกรรม จะถูกจำแนกไปตามประเภทของกรรมนั้นๆมีผลทำให้บุคคลผู้มีศรัทธานี้เคร่งครัดในศีลธรรม ทีนี้ถ้ากล่าวอย่างปรมัตถธรรม ไม่มีสัตว์บุคคล กรรมศรัทธา ก็เล็งถึงข้อที่ว่าเป็นผู้มีความเชื่อ ด้วยปัญญา มองเห็นด้วยปัญญา ในกฎแห่งกรรม คืออภิสังขารทั้งหลาย ที่ปรุงแต่งไปตามกฎ แห่ง เหตุผลหรืออิทัปปัจจตา แล้วก็มี หลักที่ควรจะสนใจเป็นพิเศษผิดแปลกแตกต่างกันออกไปในข้อที่ว่า กรรมย่อมให้ผลในอัตภาพที่ตนกระทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขันธ์ชุดที่เป็นที่ตั้งแห่งกรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรรมที่เรียกว่าให้ผลในทิฏฐธรรมหรือกรรมให้ผลในอุปปัชชะหรืออปริยายะ ซึ่งข้อนี้ถ้าเป็นกรรมอย่างศีลธรรมแล้วเขาก็หมายถึงกรรมให้ผลในภพนี้บ้างในชาติต่อไปข้างหน้าบ้างในชาติหลังต่อต่อไปจากนั้นอีกบ้าง ส่วนกรรมในอย่างปรมัตถธรรมนี้หมายถึงในอัตภาพนี้และยังหมายเฉพาะถึง ในขันธ์ทั้งหลายที่ได้เกิดขึ้นในขณะนั้นเป็นที่ตั้งแห่งกรรมนั่นด้วย นั่งพระบาลีว่าภิกษุทั้งหลาย อัตภาพของบุคคลนั้น ย่อมบังเกิดในขันธ์ ทั้งหลาย ใด กรรมที่เขากระทำแล้วโดยโลภะโทสะโมหะ ก็ดีเกิดจากโลภะโทสะโมหะก็ดีมีโลภะโทสะโมหะเป็นนิทานก็ดี มี โลภะโทสะโมหะเป็นสมุทัยกรรมนั้นย่อมให้ผล ในอัตภาพนั้น หมายความว่าเมื่อมีความคิดนึกเกิดขึ้น พระอารมณ์เข้ามาทางตาเป็นต้น ปรุงมาเป็น ผัสสะ แล้วก็เป็นเวทนากระทั่งเป็นครบทั้งขันธ์ทั้งห้าแล้วก็เรียกว่าอัตภาพนั้นที่ตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็ย่อกรรมใดก็ทำลงไปใน อัตภาพใดก็ย่อมให้ผลในอัตภาพนั้น กรรมนั้นย่อมให้ผลในอัตภาพใดบุคคลย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั่นเอง ในลักษณะที่เป็น ทิฏฐธรรมบ้าง คือในขณะจิตอันติดกันบ้าง เป็นอุปปัชเช คือในขณะจิตต่อมาบ้างในอปรวิสเยในขณะจิตอันต่อมาจากนั้นอีกบ้าง หรือว่าในกรณี ของเรื่องนั้น หรือในกรณีเรื่องอื่นที่เนื่องมาจากเรื่องนั้นลำดับหนึ่งหรือในกรณีของเรื่องอื่นที่เนื่องมาจากกรณีนั้นอีกหลายลำดับดังนี้ มีความเชื่อ อย่างนี้เป็นการเชื่อเรื่องกรรมในชั้นปรมัตถธรรมไม่ต้องมีพูดถึงบุคคล ผู้ทำหรือผู้ได้รับผลของการกระทำแต่พูด ชัดเจนลงไปถึงขณะจิต ที่มีพฤติแห่งการกระทำและ มีลักษณะเป็นวิบากแห่งการกระทำนั้น มีความเชื่อใน กรรมส่วนเป็นปรมัตถธรรมนี้ทำมีผลทำให้ เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดในสังขารธรรมทั้งหลาย เป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งอาสวะโดยตรงดังนี้